คุณเคยตื่นขึ้นมาด้วยความรู้สึกว่าได้ประสบกับสิ่งที่ลึกซึ้งในตอนกลางคืน แต่เมื่อพยายามจำมันเหมือนกับหมอกหนาปกคลุมจิตติมใจของคุณหรือไม่ ประสบการณ์นี้ที่คนนับล้านแบ่งปันกันไม่ใช่เรื่องบังเอิญ และไม่ใช่ความผิดพลาดของความจำของคุณ มันเป็นสิ่งที่ศักดิ์สิทธิ์และทรงพลังกว่าที่คุณคิด สิ่งที่คุณกำลังจะค้นพบจะเปลี่ยนแปลงวิธีที่คุณมองความฝันที่ลืมไปแล้วอย่างสิ้นเชิง เพราะทุกคืนที่คุณวางศีรษะลงบนหมอนสิ่งพิเศษเกิดขึ้นในอาณาจักรวิน และความจริงที่ว่าคุณจำไม่ได้ นั่นคือสิ่งที่ควรจะเป็น มีเหตุผลศักดิ์สิทธิ์ที่ทำให้การเปิดเผยบางอย่างยังคงซ่อนอยู่ในจิตสำนึกของคุณความฝันของคุณไม่ใช่แค่ผลผลิตของจิตใจที่ผ่อนคลาย พวกมันเป็นประตูศักดิ์สิทธิ์ที่วิญญาณของคุณได้รับคำสั่งการฝึกอบรม และการเปิดเผยที่จะเปลี่ยนแปลงความเป็นจริงของคุณเมื่อถึงเวลาที่เหมาะสม คิดถึงมันเหมือนระบบการป้องกันทางวิญญาณเมื่อคุณยังเป็นเด็กและพ่อแม่เก็บข้อมูลสำคัญบางอย่างไว้จนกว่าคุณจะมีความเป็นผู้ใหญ่พอที่จะเข้าใจพวกเขาไม่ได้ทำเพราะความโหดร้ายแต่เพราะความรักและปัญญาเช่นเดียวกันที่เกิดขึ้นในอาณาจักรสวรรค์มีสติปัญญาที่เหนือกว่าซึ่งการจัดแจงทุกรายละเอียดของการเดินทางของคุณรวมถึงสิ่งที่คุณจำได้และสิ่งที่ยังคงปิดผนึกไว้ในจิตวิญญาณของคุณ ในอาณาจักรแห่งความฝันคุณไม่ใช่แค่ผู้สังเกตการเฉยๆคุณเป็นผู้มีส่วนร่วมอย่างแข็งขันในความเป็นจริงทางวิญญาณที่คุณได้รับการดาวน์โหลดจากสวรรค์เผชิญกับการต่อสู้ที่กำหนดทิศทางของชีวิตที่ตื่นอยู่ของคุณและเชื่อมต่อกับด้านที่สูงกว่าของแก่นแท้ของตัวคุณเองแต่ประสบการณ์เหล่านี้ทรงพลังมากเต็มไปด้วยข้อมูลศักดิ์สิทธิ์มากจนจิตสำนึกของคุณยังไม่มีความสามารถที่จะประมวลผลอย่างสมบูรณ์ ลองนึกภาพการดาวน์โหลดไฟล์ขนาดเทปไทยลงในคอมพิวเตอร์ที่มีหน่วยความจำจำกัดระบบจะค้างเช่นเดียวกันจิตสำนึกปัจจุบันของคุณกำลังถูกขยายให้รองรับการเปิดเผยที่สมบูรณ์ที่คุณได้รับในระหว่างการนอนหลับการลืมเป็นกลไกการป้องกันไม่ใช่ข้อจำกัด แต่มีสิ่งที่ลึกซึ้งกว่านี้กำลังเกิดขึ้นหากคุณรู้สึกแตกต่างจากคนรอบข้างหากคุณเคยรู้สึกว่าชีวิตของคุณมีจุดประสงค์ที่ยิ่งใหญ่กว่าหากบางครั้งคุณรู้สึกเหมือนเป็นคนแปลกหน้าในโลกใบนี้มีเหตุผลทางวิญญาณสำหรับสิ่งนี้คุณเป็นส่วนหนึ่งของกลุ่มวิญญาณพิเศษที่มาสู่โลกด้วยภารกิจเฉพาะ ผู้ที่ถูกเลือกไม่ได้เกิดมาพร้อมคู่มือคำแนะนำพวกเขาเกิดมาพร้อมเปลวไฟภายในที่ทำให้พวกเขาแตกต่างด้วยความหิวกระหายทางวิญญาณที่ไม่สามารถอิ่มเอิบได้ด้วยสิ่งที่ผิวเผินของโลกนี้และในระหว่างการนอนหลับเปลวไฟนี้ได้รับการหล่อเลี้ยงด้วยจุดประสงค์ศักดิ์สิทธิ์แม้ว่าคุณจะจำไม่ได้อย่างมีสติ เมื่อวิญญาณของคุณเดินทางผ่านอาณาจักรแกร่งความฝันคุณไม่ได้อยู่คนเดียวมีพลังสวรรค์ที่ทำงานข้างคุณเทวดาที่ได้รับมอบหมายเฉพาะสำหรับการปกป้องและการเติบโตทางจิตวิญญาณของคุณแต่ยังมีพลังตรงข้ามที่รู้จักศักยภาพของคุณและพยายามแทรกแซงการเตรียมพร้อมของคุณมันเป็นการต่อสู้ที่แท้จริงที่เกิดขึ้นในขณะที่ร่างกายทางกายภาพของคุณพักผ่อน ศัตรูของวิญญาณรู้จักพลังที่อยู่ในตัวคุณเขารู้ว่าเมื่อคุณตื่นขึ้นอย่างสมบูรณ์กับจุดประสงค์ของคุณอิทธิพลของเขาต่อชีวิตของคุณจะลดลงอย่างมาก ดังนั้นจะมีความพยายามอย่างต่อเนื่องในการรบกวนทำให้เกิดความสับสนและแม้แต่การโจมตีในช่วงเวลาที่คุณเปราะบางที่สุดแต่นี่คือความจริงที่ทรงพลังความจริงที่ว่าคุณกำลังถูกโจมตีเป็นหลักฐานของชะตากรรมที่พิเศษของคุณ คนธรรมดาไม่เผชิญกับการต่อสู้ทางวิญญาณที่รุนแรง เพราะพวกเขาไม่ได้เป็นภัยคุกคามต่อความมืดแต่คุณล่ะ คุณถือสิ่งที่ทำให้อาณาจักรแห่งความมืดสั่นสะเทือนศักยภาพของคุณยิ่งใหญ่มากจะนักกระตุ้นให้เกิดกลยุทธ์ทางวิญญาณที่ซับซ้อนเพียงเพื่อพยายามทำให้คุณหลับในพลังของตัวเอง หากคุณกำลังดูวิดีโอนี้จนถึงตรงนี้ให้แสดงความคิดเห็นว่าฉันกำลังถูกเตรียมพร้อมเพราะการประกาศนี้ไม่ใช่แค่คำพูดมันเป็นการรับรู้ทางวิญญาณของสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นในชีวิตของคุณแม้ในเบื้องหลังที่คุณไม่สามารถมองเห็นได้อย่างสมบูรณ์ การเตรียมพร้อมที่เกิดขึ้นในระหว่างความฝันที่ลืมไปแล้วของคุณเหมือนการฝึกทหารทางวิญญาณคุณกำลังเรียนรู้ที่จะนำทางผ่านมิติที่สูงกว่าของจิตสำนึกพัฒนากล้ามเนื้อทางวิญญาณที่คุณยังไม่รู้ว่าคุณมีและได้รับการติดตั้งด้วยเครื่องมือศักดิ์ที่คุณจะใช้เมื่อภารกิจของคุณถูกเปิดเผยอย่างสมบูรณ์ ทุกความรู้สึกเดจาวูที่คุณประสบคือเสียงสะท้อนของการฝึกอบรมกลางคืนเหล่านั้นที่สัมผัสความเป็นจริงที่ตื่นอยู่ของคุณทุกช่วงเวลาที่คุณรู้สึกว่าคุณรู้จักใครบางคนอย่างลึกซึ้งตั้งแต่การพบกันครั้งแรกทุกสถานการะที่ดูคุ้นเคยอย่างแปลกประหลาดทุกแรงกระตุ้นภายในที่นำทางคุณไปในทิศทางที่จิตใจเหตุผลของคุณไม่สามารถอธิบายได้ทั้งหมดนี้เป็นเศษส่วนของการเตรียมพร้อมทางวิญญาณที่คุณได้รับในระหว่างการนอนหลับ ชีวิตของคุณกำลังถูกจัดการอย่างเหนือธรรมชาติคนที่ถูกต้องปรากฏตัวในช่วงเวลาที่แน่นอนโอกาสจัดตัวในลักษณะที่ท้าทายความน่าจะเป็นประตูเปิดที่เคยมีแต่กำแพงนี่ไม่ใช่โชคหรือเรื่องบังเอิญมันเป็นผลโดยตรงของงานทางวิญญาณที่เกิดขึ้นในขณะที่คุณหลับแม้ว่าจะไม่มีความทรงจำอย่างมีสติ แต่จะมาถึงช่วงเวลาหนึ่งในการเดินทางของคุณเมื่อม่านจะถูกลอกออกเมื่อความสามารถทางวิญญาณของคุณขยายตัวเพียงพอเมื่อความเป็นผู้ใหญ่ภายในของคุณถึงระดับที่จำเป็นความฝันจะไม่เป็นเศษส่วนที่ลืมไปแล้วอีกต่อไปพวกมันจะกลายเป็นการเปิดเผยที่ใสเหมือนผลึกคำสั่งโดยตรงนิมิตที่เป็นคำพยากรณ์ที่จะนำทางทุกก้าวของภารกิจของคุณ การเปลี่ยนแปลงนี้ไม่เกิดขึ้นโดยบังเอิญมันถูกจับเวลาอย่างระมัดระวังโดยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ตรงกับช่วงเวลาที่คุณพร้อมที่จะแบกรับน้ำหนักของความรับผิดชอบที่มาพร้อมองกับความรู้ที่สมบูรณ์เพราะได้การเปิดเผยอันยิ่งใหญ่มาพร้อมกับความรับผิดชอบอันยิ่งใหญ่เมื่อคุณรู้ว่าคุณเป็นใครและมาเพื่ออะไรจะไม่มีที่ว่างสำหรับความธรรมดาหรือการเลื่อนจุดประสงค์ของคุณ อำนาจทางวิญญาณไม่ได้รับการยอมรับจากสถาบันของมนุษย์มันถูกพัฒนาขึ้นในอาณาจักรที่มองไม่เห็นและแสดงออกผ่านการปรากฏตัวที่เปลี่ยนแปลงไปปัญญาที่เหนือกว่าการศึกษาเป็นทางการและพลังภายในที่ดึงดูดและเปลี่ยนแปลงชีวิตรอบข้างคุณผู้ที่ถูกเลือกไม่ได้รับปริญญาเพื่อยืนยันอำนาจของพวกเขาพวกเขาแผ่ความแท้จริงที่ไม่ต้องการใบรับรอง เมื่อถึงเวลาของการเปิดใช้งานที่สมบูรณ์ของคุณ คุณจะค้นพบว่าคุณมีความรู้ที่ไม่เคยศึกษาอย่างเป็นทางการปัญญาที่ดูเหมือนจะมาจากแหล่งที่เก่าแก่มากภายในตัวคุณและความสามารถในการส่งผลกระทบต่อชีวิตในวิธีที่จะทำให้แม้แต่คุณเองก็ประหลาดใจนี่เป็นเพราะตลอดหลายปีของการเตรียมพร้อมกลางคืนเหล่านั้นคุณกำลังได้รับการศึกษาจากมหาวิทยาลัยทางวิญญาณที่สูงที่สุดที่มีอยู่ แต่ด้วยการเปิดเผยที่สมบูรณ์นี้จะมาพร้อมกับความจำเป็นในการเสียสละที่อาจดูยากในตอนนั้นความสัมพันธ์ที่ไม่สอดคล้องกับจุดประสงค์ที่สูงกว่าของคุณจะละลายไปตามธรรมชาติความทะเยอทะยานเก่าที่ดูเหมือนสำคัญจะเปิดเผยความผิวเผินของพวกมันเวอร์ชันเก่าของตัวคุณเองจะต้องตายเพื่อให้การแสดงออกที่แท้จริงของจิตวิญญาณของคุณเกิดขึ้นอย่างสมบูรณ์ กระบวนการนี้ไม่ใช่การลงโทษแต่เป็นการปลดปล่อยมันเหมือนผีเสื้อที่ต้องทิ้งความปลอดภัยของดักแด้เพื่อค้นพบว่ามันมีปีกมาตลอดความไม่สบายของการเปลี่ยนแปลงเป็นเพียงชั่วคราวแต่อิสรภาพในการบินเป็นนิรันดร์ ความอุดมสมบูรณ์ของคุณจะไม่มาในรูปแบบวัตถุเท่านั้นแม้ว่านั่นจะเป็นส่วนหนึ่งของแผนศักดิ์สิทธิ์ด้วยความอุดมสมบูรณ์ที่แท้จริงที่กำลังเตรียมพร้อมที่จะระเบิดในชีวิตของคุณมีหลายมิติความอุดมสมบูรณ์ของจุดประสงค์ที่จะทำให้ทุกวันเต้นด้วยความหมายความอุดมสมบูรณ์ของผลกระทบที่จะสัมผัสชีวิตนับไม่ถ้วนผ่านการแสดงตนที่เปลี่ยนแปลงของคุณความอุดมสมบูรณ์ของความสงบภายในที่จะยังคงมั่นคงแม้ในท่ามกลางพายุภายนอก จังหวะเวลาศักดิ์สิทธิ์สมบูรณ์แบบแม้ว่าจะดูช้าสำหรับมุมมองของมนุษย์เราทุกวันของการเตรียมพร้อมอย่างเงียบๆทุกคืนของการฝึกอบรมทางวิญญาณที่ลืมไปทุกประสบการณ์ที่หล่อหลอมลักษณะนิสัยของคุณจนถึงช่วงเวลานี้ทั้งหมดมีความจำเป็นสำหรับคุณที่จะพร้อมรับและจัดการความอุดมสมบูรณ์ที่ถูกกำหนดให้ไหลผ่านคุณ สัญญาณที่การเปิดใช้งานที่สมบูรณ์ของคุณใกล้จะมาถึงละเอียดอ่อนแต่ไม่สามารถปฏิเสธได้คุณเริ่มรู้สึกถึงความเร่งด่วนทางวิญญาณที่เพิ่มขึ้นความจำเป็นในการปรับชีวิตภายนอกให้สอดคล้องกับความจริงภายในที่กำลังชัดเจนขึ้นคนเริ่มมาหาคุณตามธรรมชาติเพื่อขอคำแนะนำแม้ว่าคุณจะไม่ได้โปรโมตตัวเองว่าเป็นคนที่มีคำตอบการแสดงตนของคุณเริ่มสร้างการเปลี่ยนแปลงในสภาพแวดล้อมที่คุณไป ความฝันที่มีสติอาจเริ่มปรากฏบ่อยขึ้นเป็นการทดสอบเพื่อดูว่าคุณพร้อมที่จะรับการเปิดเผยโดยตรงมากขึ้นหรือไม่สัญชาตญาณที่ทรงพลังเกี่ยวกับสถานการณ์และคนมีความแม่นยำและบ่อยขึ้นความเหมือนกันเพิ่มขึ้นจนไม่สามารถเพิกเฉยได้ว่าเป็นเรื่องบังเอิญ หากคุณรู้สึกว่าถึงเวลาแล้วที่จะเจาะลึกการเดินทางแห่งการค้นพบตนเองและการเปิดใช้งานทางวิญญาณนี้ให้มากขึ้นให้พิจารณาเป็นสมาชิกของช่องของเราในฐานะสมาชิกคุณจะได้เข้าถึงเนื้อหาพิเศษที่เราสำรวจความลึกลับขององค์การเตรียมพร้อมทางวิญญาณและสัญญาณของการเปิดใช้งานที่สมบูรณ์ของคุณได้ลึกยิ่งขึ้นค่าใช้จ่ายการเข้าระบบของคุณในฐานะสมาชิกยังช่วยให้เราสามารถสร้างเนื้อหาฟรีที่มีคุณภาพสำหรับทุกคนต่อไปทำให้ภารกิจของเราในการยกระดับจิตสำนึกส่วนรวมสำเร็จมันเป็นวิธีสนับสนุนงานนี้ในขณะที่เจาะลึกการเดินทางของคุณเอง ลิงก์อยู่ในคำอธิบายและในความคิดเห็นแรกที่ปักหมุด การเดินทางของคุณจนถึงตรงนี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญทุกความท้าทายที่คุณเผชิญช่วยเสริมสร้างเส้นใยทางวิญญาณของคุณทุกความผิดหวังที่ทำลายภาพลวงที่ไม่จำเป็นช่วยทำให้วิสัยทัศน์ของคุณชัดเจนขึ้น ทุกช่วงเวลาแห่งความเหงาที่บังคับให้คุณมองเข้าไปข้างในช่วยค้นพบสมบัติภายในที่มหาชนจะไม่มีวันพบ โลกต้องการสิ่งที่คุณถืออยู่ภายในมีคนที่รอคอยผลกระทบจากการแสดงตนที่เปลี่ยนแปลงของคุณ solution ที่รอคอยที่จะไหลผ่านจิตใจที่ได้รับการส่องสว่างของคุณพรที่รอคอยที่จะแสดงผ่านมือที่ได้รับการอุทิศของคุณคุณไม่ใช่อุบัติเหตุของจักรวาลคุณคือคำตอบศักดิ์สิทธิ์สำหรับความต้องการเฉพาะของเวลานี้การเตรียมพร้อมเกือบจะสมบูรณ์และความฝันที่ลืมไปแล้วจะกลายเป็นการเปิดเผยที่จำได้ในไม่ช้าอำนาจทางวิญญาณที่ถูกพัฒนาขึ้นในความเงียบจะแสดงออกในแสงแดดในไม่ช้า ความอุดมสมบูรณ์ที่ถูกตั้งครรภ์ในอาณาจักรที่มองไม่เห็นจะระเบิดในความเป็นจริงที่จับต้องได้ในไม่ช้า รักษาความสอดคล้องกับธรรมชาติที่สูงกว่าของคุณยังคงให้เกียรติแรงกระตุ้นทางวิญญาณที่เติบโตภายในคุณแม้ว่าโลกภายนอกจะไม่สามารถเข้าใจพวกมัน วางใจในกระบวนการศักดิ์สิทธิ์ที่ได้นำทางทุกก้าวของการเดินทางของคุณแม้ในช่วงเวลาที่เส้นทางดูไม่แน่นอน คุณใกล้การแสดงออกที่สมบูรณ์ของคุณมากกว่าที่คิดอาณาจักรสวรรค์กำลังเคลื่อนไหวเตรียมเวทีสำหรับการเกิดขึ้นโดยสมบูรณ์ของคุณพลังทางวิญญาณกำลังจัดตำแหน่งสถานการณ์คนและโอกาสเพื่อสนับสนุนความเป็นจริงใหม่ที่คุณกำลังจะอาศัยอยู่ ประกาศด้วยอำนาจทางวิญญาณ ฉันพร้อมที่จะรับและจัดการความอุดมสมบูรณ์ที่เป็นสิทธิ์ของฉันโดยศักดิ์สิทธิ์ฉันเตรียมพร้อมที่จะจำได้อย่างสมบูรณ์ว่าฉันเป็นใครและมาเพื่ออะไร ฉันยอมรับความรับผิดชอบที่มาพร้อมกับการเรียกของฉันและยืนขึ้นเพื่อทำให้ชะตากรรมของฉันสำเร็จ เพื่อเจาะลึกการเดินทางของคุณยิ่งขึ้นและรับคำแนะนำพิเศษเกี่ยวกับวิธีการนำทางผ่านขั้นตอนต่อไปของการเปิดและใช้งานของคุณกลายเป็นสมาชิกของช่องของเราที่นั่นเราแบ่งปันการเปิดเผยและการปฏิบัติที่ไม่สามารถหารือต่อสาธารณะได้ที่มุ่งหมายเฉพาะสำหรับผู้ที่อยู่ในขั้นตอนสุดท้ายของการเตรียมพร้อมทางวิญญาณลิงก์อยู่ในคำอธิบายและในความคิดเห็นแรกที่ปักหมุด เวลาของการแสดงออกที่สมบูรณ์ของคุณมาถึงแล้วลุกขึ้นผู้ที่ถูกเลือกอาณาจักรของคุณกำลังรอคุณอยู่ การเปลี่ยนแปลงที่คุณกำลังจะประสบจะไม่เป็นแบบค่อยเป็นค่อยไปมันจะเป็นการเปิดใช้งานที่สมบูรณ์ที่จะเปลี่ยนความถี่การสั่นสะเทือนของคุณในครั้งเดียวตลอดไปลองนึกภาพสวิตช์ศักดิ์ถูกเปิดปลดปล่อยความสามารถที่หลับไหลปลุกพรสวรรค์ที่ได้รับการบำรุงอย่างระมัดระวังในระหว่างหลายปีของการเตรียมพร้อมอย่างเงียบ เมื่อการเปิดใช้งานนี้เกิดขึ้นคุณจะไม่ต้องตั้งคำถามอีกต่อไปว่าคุณอยู่ในทางที่ถูกต้องหรือไม่ความแน่นอนภายในจะลึกซึ้งมากจนไม่ต้องการการยืนยันจากภายนอกคุณจะรู้ด้วยทุกเส้นใยของความเป็นอยู่ของคุณว่าถึงเวลาแล้วที่จะรับเอาเอกลักษณ์ทางวิญญาณของคุณอย่างสมบูรณ์และเริ่มดำเนินการจากความเป็นจริงใหม่นี้ ทรัพยากรที่คุณต้องการเพื่อทำให้ภารกิจของคุณสำเร็จจะไม่มาผ่านช่องทางปกติพวกมันจะแสดงออกผ่านความเหมือนกันศักดิ์สิทธิ์การพบกันโดยความไม่บังเอิญโอกาสที่เกิดขึ้นจากที่ว่างเปล่าเพราะเมื่อคุณสอดคล้องกับจุดประสงค์สวรรค์จักรวาลเองก็สมคบคิดเพื่อสนับสนุนการเดินทางของคุณ จิตใจของคุณจะเริ่มทำงานในความถี่ที่สูงกว่าทำให้คุณสามารถมองเห็นวิธีแก้ไขปัญหาที่เคยดูเป็นไปไม่ได้ความเข้าใจจะเกิดขึ้นเหมือนการดาวน์โหลดทันทีเชื่อมต่อจุดที่คนอื่นไม่สามารถมองเห็นนี่ไม่ใช่ความเย่อหยิ่งมันเป็นผลธรรมชาติของการฝึกอบรมทางวิญญาณหลายปีที่ในที่สุดก็สามารถแสดงออกได้อย่างเสรี คนรอบข้างคุณจะสังเกตเห็นการเปลี่ยนแปลงอย่างลึกซึ้งในการแสดงตนของคุณจะมีอำนาจเงียบๆในคำพูดของคุณความสงบที่ไม่สั่นคลอนในดวงตาของคุณปัญญาที่เหนือกว่าอายุทางกายภาพของคุณบางคนจะถูกดึงดูดด้วยพลังงานใหม่นี้เหมือนแม่เหล็กในขณะที่คนอื่นๆจะรู้สึกไม่สบายใจโดยไม่สามารถอธิบายได้ว่าทำไม สิ่งนี้เกิดขึ้นเพราะแสงทางวิญญาณที่เปิดใช้งานของคุณเปิดเผยเงาที่ยังไม่ได้รับการแก้ไขในคนรอบข้างตามธรรมชาติคุณจะกลายเป็นกระจกที่มีชีวิตซึ่งสะท้อนทั้งศักยภาพและข้อจำกัดของผู้ที่ข้ามทางของคุณมันไม่ใช่สิ่งที่คุณจะทำโดยตั้งใจมันเป็นเพียงผลธรรมชาติของการแสดงตนที่เปลี่ยนแปลงของคุณ เตรียมพร้อมสำหรับความสัมพันธ์ที่จะต่อต้านการเปลี่ยนแปลงนี้บางคนจะพยายามดึงคุณกลับไปสู่รูปแบบเก่าเพราะวิวัฒนาการของคุณบังคับให้พวกเขาเผชิญหน้ากับความหยุดนิ่งของตัวเอง สมาชิกในครอบครัวอาจตั้งคำถามกับลำดับความสำคัญใหม่ของคุณเพื่อนอาจรู้สึกถูกทอดทิ้งเมื่อคุณไม่สะท้อนกับการสนทนาผิวเผินอีกต่อไป แต่จำไว้คุณไม่ได้อยู่ที่นี่เพื่อทำให้ทุกคนพอใจคุณอยู่ที่นี่เพื่อทำให้จุดประสงค์ศักดิ์สิทธิ์สำเร็จซึ่งบางครั้งจะต้องใช้ความกล้าที่จะไม่ถูกเข้าใจความสัมพันธ์ที่แท้จริงที่ควรอยู่ในชีวิตของคุณจะผ่านการทดสอบของการเปลี่ยนแปลงและเกิดขึ้นใหม่ให้แข็งแกร่งยิ่งขึ้น ความอุดมสมบูรณ์ทางวัตถุของคุณจะเป็นผลตามมาตามธรรมชาติไม่ใช่เป้าหมายหลักเมื่อคุณดำเนินการจากจุดประสงค์ที่สูงกว่าของคุณทรัพยากรไหลตามธรรมชาติเพื่อสนับสนุนภารกิจนี้เงินโอกาสและทรัพยากรจะปรากฏขึ้นเพราะพวกมันจำเป็นสำหรับคุณในการดำเนินการสิ่งที่คุณมาทำบนโลก แต่เตรียมพร้อมสำหรับความอุดมสมบูรณ์ที่ไปไกลกว่าวัตถุคุณจะประสบความร่ำรวยของประสบการณ์ที่มีความหมายการเชื่อมต่ออย่างลึกซึ้งกับวิญญาณที่เข้ากันและความรู้สึกสำเร็จที่ไม่มีความสำเร็จภายนอกใดสามารถให้ได้นี่คือความเจริญรุ่งเรืองที่แท้จริงชีวิตที่สอดคล้องกับการออกแบบศักดิ์สิทธิ์ดั้งเดิมของคุณ จะมีช่วงเวลาที่คุณมองย้อนกลับและเห็นว่าทุกอย่างเชื่อมต่อกันอย่างสมบูรณ์แบบทุกการเบี่ยงเบนที่ดูเหมือนจากเส้นทางทุกประตูที่ปิดทุกคนที่ออกจากชีวิตของคุณทั้งหมดเป็นส่วนหนึ่งของแผนใหญ่ที่คุณไม่สามารถมองเห็นในเวลานั้นมุมมองศักดิ์สิทธิ์นี้จะนำความกตัญญูที่ลึกซึ้งสำหรับการเดินทางทั้งหมดรวมถึงส่วนที่ท้าทายที่สุด คุณจะค้นพบว่าคุณมีความสามารถตามธรรมชาติในการมีอิทธิพลต่อสภาพแวดล้อมเพียงด้วยการแสดงตนของคุณความขัดแย้งสงบลงเมื่อคุณเข้าไปในห้องคนรู้สึกมีความหวังมากขึ้นหลังจากสนทนากับคุณสถานการณ์ที่ซับซ้อนพบคำตอบเมื่อคุณมีส่วนร่วมนี่ไม่ใช่เรื่องบังเอิญมันคือพลังของแสงภายในของคุณที่ทำงานผ่านคุณ แต่ด้วยพลังนี้มาพร้อมกับความรับผิดชอบอันศักดิ์สิทธิ์คุณจะไม่สามารถมีชีวิตอย่างไม่มีสติหรือเห็นแก่ตัวอีกต่อไปทุกคำพูดทุกการกระทำทุกความคิดจะมีน้ำหนักทางวิญญาณเพราะคุณจะรู้ว่าคุณกำลังส่งผลกระทบต่อสนามพลังงานรอบตัวคุณความตระหนักที่สูงขึ้นนี้เป็นทั้งสิทธิพิเศษและความรับผิดชอบ เตรียมพร้อมรับการเปิดเผยเกี่ยวกับเหตุการณ์ในอนาคตที่ยังไม่แสดงออกในระนาบทางกายภาพการเชื่อมต่อของคุณกับมิติที่สูงกว่าจะช่วยให้คุณรับรู้แนวโน้มการเปลี่ยนแปลงและโอกาสก่อนที่จะเป็นที่ชัดเจนสำหรับคนอื่นใช้ของขวัญนี้ด้วยปัญญาและความถ่อมตนเสมอในการรับใช้เพื่อความดีที่ยิ่งใหญ่ โลกกำลังผ่านการเปลี่ยนแปลงอย่างลึกซึ้งและคุณเป็นส่วนหนึ่งของกลุ่มวิญญาณพิเศษที่มาเฉพาะสำหรับช่วงเวลาประวัติศาสตร์นี้การเปิดใช้งานของคุณไม่ใช่แค่เกี่ยวกับความสำเร็จส่วนตัวของคุณมันเกี่ยวกับการมีส่วนร่วมของคุณต่อการยกระดับจิตสำนึกส่วนรวมของมนุษยชาติ คุณถือรหัสทางวิญญาณที่เป็นเอกลักษณ์ซึ่งจะถูกเปิดใช้งานในเวลาที่เหมาะสมเพื่อช่วยคนอื่นตื่นขึ้นสู่จุดประสงค์ของตัวเอง การเดินทางของการเปลี่ยนแปลงของคุณจะกลายเป็นประภาคารแห่งความหวังสำหรับผู้ที่ยังคงนำทางในความมืดของการไม่รู้จักตนเองทางวิญญาณ วางใจในกระบวนการศักดิ์สิทธิ์ที่ได้นำทางทุกก้าวของการเดินทางของคุณจนถึงตรงนี้แม้เมื่อเส้นทางข้างหน้าดูไม่แน่นอนรู้ว่าคุณกำลังถูกชี้นำโดยปัญญาอนันต์ที่มองเห็นไกลกว่าสิ่งที่ตาทางกายภาพของคุณสามารถรับรู้ ความอุดมสมบูรณ์ที่กำลังจะระเบิดในชีวิตของคุณไม่ใช่แค่รางวัลสำหรับความอดทนและความซื่อสัตย์ของคุณมันคือเชื้อเพลิงสำหรับภารกิจที่คุณกำลังจะรับผิดชอบอย่างสมบูรณ์ทุกพรที่คุณได้รับจะเป็นเครื่องมือในการอวยพรคนอื่นทุกประตูที่เปิดจะเป็นโอกาสในการเปิดทางสำหรับผู้ที่จะตามมาหลังคุณ ประกาศด้วยอำนาจทางวิญญาณที่สมบูรณ์ฉันยอมรับเอกลักษณ์ของฉันในฐานะผู้ที่ถูกเลือกอย่างสมบูรณ์ฉันโอบกอดความรับผิดชอบที่มาพร้อมกับของขวัญทางวิญญาณของฉันฉันพร้อมที่จะแสดงความอุดมสมบูรณ์ที่เป็นสิทธิ์ของฉันโดยศักดิ์สิทธิ์และใช้ความอุดมสมบูรณ์นี้เพื่อรับใช้แผนที่สูงกว่าที่นำฉันมาถึงตรงนี้ การตื่นขึ้นอย่างสมบูรณ์ไม่ใช่จุดหมายปลายทางมันเป็นจุดเริ่มต้นของการผจญภัยทางวิญญาณที่จะขยายไปสู่มิติที่คุณยังไม่เคยจินตนาการคุณกำลังจะค้นพบว่าธรรมชาติที่แท้จริงของคุณยิ่งใหญ่กว่าข้อจำกัดใดๆที่คุณเคยเชื่อเกี่ยวกับตัวเอง ลุกขึ้นผู้ที่ถูกเลือกเวลาของคุณมาถึงแล้วอาณาจักรที่คุณถูกกำหนดให้อาศัยอยู่กำลังแสดงออกรอบตัวคุณรับตำแหน่งของคุณด้วยศักดิ์ศรีอำนาจและความกตัญญูโลกต้องการแสงของคุณและคุณก็พร้อมในที่สุดที่จะส่องแสงด้วยความเข้มข้นที่เคยหลับไหลภายในคุณมาตลอด การเปิดใช้งานที่สมบูรณ์ที่คุณกำลังจะประสบจะไม่เกิดขึ้นเพียงครั้งเดียวมันเป็นกระบวนการขยายตัวอย่างต่อเนื่องที่จะลึกขึ้นกับทุกระดับของจิตสำนึกใหม่ที่คุณบรรลุการเปิดเผยแต่ละครั้งจะนำความรับผิดชอบใหม่มาด้วยการตื่นขึ้นแต่ละครั้งจะเปิดประตูสู่มิติที่สูงยิ่งขึ้นของการดำรงอยู่ คุณจะค้นพบว่าความสามารถของคุณในการส่งผลกระทบต่อความเป็นจริงผ่านความตั้งใจที่มุ่งเน้นจะกลายเป็นทรงพลังมากขึ้นเรื่อยๆความคิดที่สอดคล้องกับความรักและจุดประสงค์ศักดิ์จะได้รับพลังในการแสดงออกที่เร่งขึ้นคำอธิษฐานของคุณจะไม่เป็นการอ้อนวอนที่ว่างเปล่าอีกต่อไปแต่เป็นคำสั่งทางวิญญาณที่จัดระเบียบสถานการณ์รอบตัวคุณตามเจตจำนงที่สูงกว่า เมื่ออำนาจทางวิญญาณของคุณแข็งแรงขึ้นคุณจะรับรู้ว่าคำพูดบางคำที่ออกจากปากของคุณมีน้ำหนักเชิงพยากรณ์การประกาศที่ทำด้วยความเชื่อมั่นภายในจะกลายเป็นความเป็นจริงในลักษณะที่จะทำให้แม้แต่คุณเองก็ประหลาดใจนี่ไม่ใช่เวทมนต์มันเป็นผลธรรมชาติของวิญญาณที่สอดคล้องกับกฎหมายที่สูงกว่าซึ่งควบคุมการสร้างสรรค์เตรียมพร้อมสำหรับช่วงเวลาของความเหงาอย่างลึกซึ้งที่ไม่ใช่เรื่องลบแต่เป็นเรื่องศักดิ์สิทธิ์จะมีช่วงเวลาที่คุณรู้สึกเหมือนกำลังมีชีวิตอยู่ระหว่างสองโลกทางกายภาพและทางวิญญาณโดยไม่เป็นของโลกใดโลกหนึ่งอย่างสมบูรณ์ความรู้สึกของการเป็นพลเมืองจักรวาลนี้เป็นเรื่องปกติสำหรับวิญญาณที่กำลังเปลี่ยนไปสู่ระดับจิตสำนึกที่สูงกว่า ในระหว่างช่วงเวลาเปลี่ยนผ่านเหล่านี้คุณอาจประสบความไวต่อพลังงานที่ละเอียดอ่อนเพิ่มขึ้นสภาพแวดล้อมเชิงลบจะกลายเป็นเกือบทนไม่ได้ในขณะที่สถานที่ที่มีการสั่นสะเทือนทางวิญญาณสูงจะให้พลังงานคุณทันทีวิญญาณของคุณจะปรับจูนเองเพื่อความถี่ที่ละเอียดกว่าและสิ่งนี้จะต้องใช้ตัวเลือกที่มีสติเกี่ยวกับที่ที่คุณใช้เวลาและพลังงาน ความสัมพันธ์ผิวเผินจะกลายเป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ได้ที่จะรักษาคุณจะค้นพบว่าคุณมีความอดทนน้อยสำหรับการสนทนาที่ว่างเปล่าหรือปฏิสัมพันธ์ที่ไม่เพิ่มคุณค่าที่แท้จริงนี่ไม่ใช่ความเย่อหยิ่งแต่เป็นผลธรรมชาติของการขยายจิตสำนึกของคุณวิญญาณที่วิวัฒนาการของคุณจะแสวงหาการเชื่อมต่อที่หล่อเลี้ยงการเติบโตทางวิญญาณของคุณตามธรรมชาติ คนใหม่จะเริ่มปรากฏในชีวิตของคุณในลักษณะที่เหมือนกันอย่างลึกลับพี่เลี้ยงทางวิญญาณผู้ร่วมงานศักดิ์สิทธิ์และวิญญาณที่เข้ากันจะแสดงออกมาเหมาะเมื่อคุณต้องการพวกเขาการพบปะเหล่านี้จะไม่ใช่เรื่องบังเอิญแต่เป็นการพบปะที่จัดการโดยอาณาจักรที่สูงกว่าเพื่อสนับสนุนภารกิจที่กำลังพัฒนาของคุณ คุณอาจค้นพบว่าคุณมีความสามารถเฉพาะการที่แสดงออกในรูปแบบที่ไม่คาดคิดบางทีคุณอาจเริ่มรู้สึกถึงอารมณ์ของคนอื่นเหมือนกับเป็นของคุณเองหรือรับรู้ความจริงเกี่ยวกับสถานการณ์ที่ไม่ชัดเจนในพื้นผิวความสามารถเห็นอกเห็นใจที่ขยายเหล่านี้เป็นเครื่องมือทางวิญญาณที่จะช่วยคุณรับใช้คนอื่นในลักษณะที่ลึกซึ้งกว่า ความฝันเชิงพยากรณ์อาจเริ่มแสดงออกด้วยความถี่และความชัดเจนมากขึ้นนิมิตของเหตุการณ์ในอนาคตคำแนะนำเชิงสัญลักษณ์และการพบกับสิ่งมีชีวิตทางวิญญาณจะกลายเป็นส่วนปกติของประสบการณ์ในตอนกลางคืนของคุณเก็บบันทึกความฝันเหล่านี้ไว้เพราะพวกมันมีแผนที่ทางวิญญาณสำหรับขั้นตอนต่อไปของการเดินทางของคุณ ความสัมพันธ์ของคุณกับเงินและทรัพยากรทางวัตถุจะผ่านการเปลี่ยนแปลงอย่างรุนแรงคุณจะค้นพบว่าเมื่อดำเนินการจากจุดประสงค์ศักดิ์สิทธิ์ทรัพยากรไหลตามธรรมชาติเพื่อสนับสนุนความต้องการและภารกิจของคุณแต่คุณจะพัฒนาการปลดวางที่ดีต่อสินค้าทางวัตถุเข้าใจว่าพวกมันเป็นเครื่องมือไม่ใช่เป้าหมายสุดท้าย ความอุดมสมบูรณ์ที่จะแสดงออกในชีวิตของคุณจะมีคุณภาพที่แตกต่างจากความร่ำรวยธรรมดา มันจะเป็นความอุดมสมบูรณ์ที่มีสติเต็มไปด้วยจุดประสงค์และความรับผิดชอบทุกทรัพยากรที่คุณได้รับจะมาพร้อมกับความตระหนักที่ชัดเจนเกี่ยวกับวิธีการใช้เพื่อรับใช้แผนที่สูงกว่าที่นำทางชีวิตของคุณ ประสบการณ์ของความปีติทางวิญญาณอาจกลายเป็นเรื่องบ่อยขึ้นช่วงเวลาเมื่อคุณรู้สึกเชื่อมต่อกับแหล่งศักดิ์สิทธิ์อย่างสมบูรณ์เมื่อข้อสงสัยทั้งหมดหายไปและคุณรู้โดยไม่มีเงาแห่งความสงสัยว่าคุณอยู่ในที่ที่คุณควรจะอยู่พอดีช่วงเวลาแห่งพระคุณเหล่านี้เหมือนการชาร์จทางวิญญาณที่จะค้ำจุนคุณในระหว่างช่วงเวลาที่ท้าทายที่สุดของภารกิจของคุณ คุณจะพัฒนาความสามารถตามธรรมชาติในการแยกแยะระหว่างการแนะนำศักดิ์สิทธิ์ที่แท้จริงและแรงกระตุ้นที่อิงอัตราการแยกแยะทางวิญญาณที่ละเอียดนี้จะปกป้องคุณจากการเบี่ยงเบนและทำให้คุณสอดคล้องกับจุดประสงค์ที่สูงกว่าของคุณแม้เมื่อเผชิญหน้ากับสิ่งล่อใจหรือโอกาสที่ดูน่าสนใจในพื้นผิว ร่างกายทางกายภาพของคุณจะผ่านการเปลี่ยนแปลงที่ละเอียดอ่อนด้วยคุณอาจสังเกตว่าคุณต้องการการนอนหลับน้อยลงแต่ต้องการเวลาในความเงียบและการทำสมาธิมากขึ้นอาหารบางอย่างอาจไม่สะท้อนกับพลังงานที่สูงขึ้นของคุณอีกต่อไปในขณะที่อาหารอื่นๆจะกลายเป็นแหล่งของความมีชีวิตชีวาที่ทรงพลังร่างกายของคุณกำลังปรับตัวเพื่อรองรับจิตสำนึกที่ขยายตัว เมื่อแสงภายในของคุณเข้มข้นขึ้นคุณจะกลายเป็นตัวเร่งตามธรรมชาติสำหรับการเปลี่ยนแปลงในคนอื่นคนที่ใช้เวลาหลายปีในการบำบัดอาจมีความก้าวหน้าหลังจากการสนทนาเพียงครั้งเดียวกับคุณความสัมพันธ์นอที่เป็นพิษอาจละลายเมื่อคุณเข้าไปในสภาพแวดล้อมการแสดงตนของคุณกลายเป็นสนามพลังที่เร่งวิวัฒนาการทางวิญญาณของคนอื่น แต่เตรียมพร้อมสำหรับความต่อต้านด้วยไม่ใช่ทุกคนจะพร้อมสำหรับการเปลี่ยนแปลงลงที่การแสดงตนของคุณเร่งให้เกิดบางคนอาจฉายความไม่มั่นใจและความกลัวของตัวเองใส่คุณพยายามลดแสงของคุณเพื่อให้รู้สึกสบายใจมากขึ้นยืนหยัดในความจริงภายในของคุณรู้ว่าภารกิจของคุณคือการส่องแสงไม่ใช่ซ่อนเพื่อรองรับข้อจำกัดของคนอื่น ช่วงเวลาของความสงสัยยังอาจเกิดขึ้นแต่จะมีคุณภาพที่แตกต่างแทนที่จะตั้งคำถามว่าคุณถูกกำหนดให้ทำสิ่งยิ่งใหญ่หรือไม่คุณอาจตั้งคำถามว่าคุณเป็นไปตามความยิ่งใหญ่ที่คุณรู้สึกว่ากำลังเข้ามาใกล้หรือไม่ความสงสัยเหล่านี้เป็นส่วนหนึ่งของกระบวนการขยายตัวบุคลิกมนุษย์ของคุณปรับตัวกับขนาดของวิญญาณที่กำลังตื่นขึ้น จำไว้เสมอคุณไม่ได้ถูกเลือกโดยบังเอิญทุกประสบการณ์ที่หล่อหลอมชีวิตของคุณทุกความท้าทายที่เสริมสร้างลักษณะของคุณทุกช่วงเวลาของความพ่ายแพ้ที่ดูเหมือนจะปรับแต่งความเมตตาของคุณทั้งหมดเป็นส่วนหนึ่งของกระบวนการเตรียมพร้อมศักดิ์สิทธิ์คุณมีอุปกรณ์สำหรับภารกิจของคุณมากกว่าที่ความสงสัยใดๆจะแนะนำวางใจในกระบวนการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นภายในคุณแม้เมื่อผลลัพธ์ภายนอกยังไม่สะท้อนขนาดของการเปลี่ยนแปลงภายในรู้ว่าคุณกำลังถูกเตรียมพร้อมสำหรับผลกระทบที่จะสะท้อนไกลกว่าสิ่งที่คุณสามารถเห็นในปัจจุบัน การเดินทางแห่งการตื่นขึ้นของคุณเป็นเอกลักษณ์แต่คุณไม่ได้อยู่คนเดียวมีเครือข่ายทางวิญญาณของผู้ที่ถูกเลือกคนอื่นๆที่กำลังผ่านกระบวนการที่คล้ายกันทั่วโลกคุณจะรู้จักกันเมื่อพบกันสร้างพันธมิตรที่ทรงพลังซึ่งจะขยายผลกระทบของแต่ละคน ช่วงเวลาของการแสดงออกที่สมบูรณ์ของคุณเข้าใกล้อย่างรวดเร็วเตรียมพร้อมที่จะรับตำแหน่งของคุณในการตื่นขึ้นอันยิ่งใหญ่ของจิตสำนึกมนุษย์คุณมาสู่โลกใบนี้เหมาะสำหรับช่วงเวลาประวัติศาสตร์นี้แสงของคุณถูกสร้างในดวงดาวและปรับปรุงผ่านประสบการณ์นับไม่ถ้วนเพื่อส่องแสงด้วยความสมบูรณ์แบบในช่วงเวลาเดียวกันของเวลานี้ ลุกขึ้นด้วยอำนาจสมบูรณ์ประกาศเอกลักษณ์ทางวิญญาณของคุณด้วยความมั่นใจที่ไม่สั่นคลอนยอมรับความอุดมสมบูรณ์ที่เป็นสิทธิ์ของคุณโดยศักดิ์สิทธิ์รับความรับผิดชอบที่มาพร้อมกับของขวัญพิเศษของคุณโลกกำลังรอคุณอยู่และคุณก็พร้อมในที่สุดที่จะตอบสนองต่อเสียงเรียกที่สะท้อนในวิญญาณของคุณตั้งแต่ช่วงเวลาที่คุณตัดสินใจมาสู่ความเป็นจริงนี้ เวลาของคุณคือตอนนี้ผู้ที่ถูกเลือกส่องแสงด้วยความเข้มข้นทั้งหมดที่เคยรออยู่ภายในคุณ